สวัสดีครับสำหรับร้าน MY ลับแต่ว่า MY รู้ อี พี นี้เราจะพาทุกคนไปกินร้านข้าวต้มเฮียหวาน ร้านข้าวต้มระดับพรีเมียมเปี่ยมด้วยคุณภาพย่านถนนจันทน์ที่ถือได้ว่าเป็นแหล่งค้าขายและชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งของกรุงเทพเลยล่ะครับ และถนนแห่งนี้ยังเป็นที่อยู่อาศัยของคนไทยเชื้อสายจีน ที่ขยายออกมาจากเยาวราชทำให้ย่านนี้กลายเป็นศูนย์รวมร้านอาหารมากมายหลายสไตล์มารวมกันเลยล่ะครับ
เราอยู่กับพี่อูฐแล้วสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ทีเนี้ยพี่ร้านนี้มีอายุมากี่ปีแล้วพี่
ครับ เจ็ดปีครับร้านนี้ถูกสร้างโดยผมกับน้องก็ช่วยกันทำแล้วก็เราพยายามสร้างร้านเรามันเกิดจากข้าวต้มก่อนเพราะเราเอาเอาอาหารที่พ่อแม่เรากินน่ะ
อืม
ทำให้เรากินน่ะเอามาขาย
เอ้าผมก็เข้าใจว่าพ่อแม่พี่จะทำขายนี่คือพี่รู้สึกว่าเขาทำกันอยู่แล้วแล้วพี่ก็เอาเฮ้ยมาเปิดร้านกันดีกว่าเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เลยคือข้าวต้มปลาไม่เคยทำเลยเกิดมาก็ไม่เคยทำก็ตอนที่ทำงานอยู่เราก็เบื่อการทำงานใช่ไหมเราก็เริ่มเริ่มมองว่าการทำงานใน
อืม อ่า ออฟฟิศ
ชีวิตจริงออฟฟิศเนี่ยมันมันเริ่มไม่มีความมั่นคงแล้วแหละ
อืม
เราก็เลยชวนพ่อแม่มาทำแล้วก็บอกก็ขายอะไรก็บอกเอออันนี้แหละแต่ก่อนไปช่วยงานศพอะทำข้าวต้มปลาให้เขากินอะแม่งหมดทุกครั้งเลยหมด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 ตลอดแล้วเราก็เลยลองมาเปิดดูเขาเรียกว่าเปิดแบบไม่ได้ตั้งใจ
เทส
test ดูอะว่าขายได้ไหมตั้งแต่วันแรกก็ขายได้เลย
อืม
ร้านเฮียหวานข้าวต้มปลาที่เขาว่ากันว่าเป็นร้านข้าวต้มที่อร่อยและจัดจ้านในย่านถนนจันทน์การันตีด้วยรางวัลมิชลิน สาม ปีซ้อน และยังได้รางวัลวงใน User Choice อีกด้วยนะฮะ ด้วยความที่เขาใส่ใจในรายละเอียดกับลูกค้าทุกคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวัยรุ่น หรืออากงอาม่า ถ้ามาร้านนี้ก็ไว้ใจในความรวดเร็ว อาหารที่สดใหม่ สะอาด รสชาติที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างยาวนานถึง เจ็ด ปีได้เลยล่ะครับ
แสดงว่าอร่อยหรือไม่อร่อยเราไม่รู้นะเราพูดกันแบบความจริงอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วร้านอาหารเนี่ยพอมันจะ flow จริงมันจะคนเยอะจริงมันเกิดจากการรีวิวด้วยส่วนหนึ่งพี่ว่ามันเป็นเกี่ยวปะ
ถูกถูกคือคือการโปรโมทเนี่ยมันส่งเสริมให้คนรู้จักไง
อืม
แต่การที่คนรู้จักไม่ใช่บอกว่ามันมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะเพราะว่าถ้ามากินแล้วไม่ประทับใจอ่ะ
อ่า เขาก็ไป
เขาก็ด่า
แล้วก็ word of mouth อีก
เลยนะ <laughs> เขาไปโดนด่าทีนี้การจะไปโปรโมทอะไรสักรายการหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อม
อืม
เตรียมเตรียมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น
อืม
หลังจากโปรโมทแล้ววันนี้มาเราก็ต้องเซิร์ฟให้ทานร้านผมเนี่ยพยายามทำให้คนมากินเนี่ยไม่รู้สึกว่ารอนานคือคุณมานั่งปุ๊บเนี่ย
service
ไม่ไม่ไม่ถึงห้านาทีคุณต้องได้กินละ
เหตุผลเพราะว่าลงทุนในการจ้างพนักงานเยอะด้วยป่ะ
เราก็ทำไม่ไหวนะเพราะว่างานพวกนี้มันทำยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม
ข้าวต้มปลาไม่ใช่ว่า
สมมติว่ามันเปิดเย็นแต่จริงๆแล้วไม่ได้ว่าเริ่มงานแค่ห้าโมงเย็นนะจริงๆพี่เริ่มงานตั้งแต่กี่โมง
ชีวิตประจำวันทุกวันนี้นะ
อืม
ขายของสี่โมงถึงเที่ยงคืนประมาณห้าทุ่มกว่าก็เริ่มเก็บหลังห้าทุ่มกว่าเก็บเนี่ยก็มีเวลาพักนิดนึงไปอาบน้ำอะไรนี่เข้าสะพานปลาแล้วตีสอง
อืม ไปต่อเลยเหรอพี่
ก็ต่อเลยต่อเลยเพราะมีผมกับน้องผมก็สลับกันวิ่งเข้าไปไปสะพานปลาก็เราก็ไปเลือกปลาเลือกนู่นเลือกนี่มาแล้วพอเลือกปลาเสร็จแล้วก็ตีสี่กลับมาถึงนี่ปุ๊บเราก็
อืม
เพิ่งได้นอน พอช่วงเช้าเนี่ยพ่อก็จะมาช่วยทำในเรื่องของน้ำแกง
อืมอืม
แล้วแปดโมงก็เริ่มสตาร์ท
ไอพวกสูตรหลัก
ใช่น้ำน้ำซุปเนี่ยที่มันค่อนข้างมีคุณภาพเนี่ยเราก็ทำตั้งแต่เช้าก็ค่อยๆงวดด้วยถ่านตัวไปเรื่อยๆ
อืม น้ำซุปน้ำแกง
เราเคยเห็นที่ญี่ปุ่นบอกโอ้น้ำซุปถ้วยนี้มันทำให้
ใช่ใช่
เราก็ไม่ต่างจากเขาหรอกเพียงแต่เราบ้านเราไม่ค่อยได้ present
อืม
เมนูแรก กุ้งสะดุ้งกุ้งสดตัวใหญ่เนื้อแน่นผ่านการเผาไฟแบบผ่านๆเพิ่มกลิ่นหอมและทำให้กุ้งมีรสหวานเพิ่มขึ้นแช่ในน้ำยำที่ครบรสทั้งเปรี้ยวหวานเผ็ดการันตีความอร่อยด้วยสีหน้าของไอ้โบรเลยนะครับ ปูไข่ดองบอกเลยครับว่าไข่ปูมาเต็มๆความมันของปูผสมกับรสชาติน้ำยำทำให้ความมันของไข่ปูมีความเปรี้ยวเผ็ดหวานคลุกเคล้าอยู่ในปากขนาดกลืนไปแล้วรสชาติยังติดอยู่ในปากอยู่เลยครับ
โคตรมันเลยอ่ะ
ปลาหมึกย่าง นอกจากความสดหวานและใหญ่ของตัวปลาหมึกแล้วเรื่องน้ำจิ้มก็เด็ดไม่แพ้กันครับน้ำจิ้มรสหวานและน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ถ้าคุณจิ้มทั้งสองอย่างจะทำให้อร่อยจนวางไม่ลงเลยล่ะฮะลวกจิ้มปลาเก๋ากุ้งไข่ปลากระเพาะปลาสด บอกเลยว่าไม่ได้สดแค่ปลาแต่สดทุกอย่างผ่านการลวกแบบพอดีพอดีทำให้ดึงรสชาติของอาหารจานนี้ออกมาได้อย่างดีอีกด้วยนะครับต้มยำเนื้อปลาเก๋าที่เก๋ามาตั้งแต่รุ่นพ่อเท่านั้น รับรองเลยว่าเนื้อแน่นสดสะอาดไม่มีกลิ่นคาวเลยครับยิ่งมาอยู่ในน้ำต้มยำเปรี้ยวหอมหวานรสชาติกลมกล่อมด้วยแล้วรับรองเลยว่าอร่อยถูกใจแน่นอนนะ
เรียกว่าอะไรฮะเรียกว่าอะไร ฮะ ตู้บุย ตู้บุยไม่แน่ใจฮะแต่ว่ามาเถอะพี่
ไม่ใช่ปลาปะวะ
นี่อร่อยว่ะอันนี้ หรอต้มอะไรพี่
นี่เก๋าแดงต้มบ๊วยเก๋าแดงต้มบ๊วย
เก๋าแดง
เก๋าแดงก็เองคือสลัดลองกินดูเนื้อจะนี้จะดีกว่าปลาเก๋าอีก
คือเมื่อกี้ที่เราตักปลาเก๋าใช่ป่ะเก๋าแดงก็คือก็คือเนื้อมันสีแดงงี้
แล้วก็เนื้อมันลองกินดูแล้ว
แล้วก็
texture เนื้อจะต่างกันไหมลองกิน
ต่างที่โทษครับต่าง ร้อน เด้ง เด้งกว่ารู้สึกเหมือนนี่เว้ยเรากิน ต้มจืดกับต้มมะนาวดองอ่ะ
ส่วนเมนูแนะนำของร้านนี้ก็พลาดไม่ได้เลยก็คงจะเป็นข้าวต้มปลาเก๋าเต้ยที่คล้ายปลาจาระเม็ดแต่เนื้อหวานนุ่มละมุนลิ้นเรียกได้ว่าประทับใจสุดๆเล่นไส้โบกินจนไม่คุยกับเจ้าของร้านเลยนะฮะ ยิ่งถ้าได้กินคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆสีฟ้าขึ้นต้นด้วย เอ็ม วาย ด้วยแล้วบอกเลยฮะว่ารื่นคอกินไม่พักกันเลยล่ะครับ
จะเป็นประเด็นสุดท้ายพี่ไม่ได้มิชลินตอนไหนพี่พี่พี่ซื้อมาวะเนี่ยพี่ บอกความจริงมาเร็ว
เอ่อ สามใบร้อยไม่ใช่ <laughs> ผมไม่รู้จริงๆผมก็ได้ปีสองพันแปด สองพันสิบ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบนี่แหละ อันนี้ก็ผมก็ ต้องขอบคุณทางทางผู้จัดและมิชลินและกรรมการทุกท่านด้วยว่ามีคนถามเยอะมากว่าเฮียหวานได้มิชลินอะไรผมก็
อืม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะผมไม่รู้ว่าเขามา research มาทำมา test เมื่อไหร่อะไรเมื่อไหร่ไม่รู้วันที่เขาประกาศวันแรกเนี่ย
อืม
ผมโทรศัพท์ผมดังประมาณสักสองทุ่มกว่าเพื่อนโทรมาร้านมึงติดมิชลินนะเว้ยกูบอกมิชลินอะไรวะ
ร้านเปลี่ยนยางหรือเปล่า
กูบอกอะไรเนี่ยเขามีประกวดมิชลินกันแล้วก็มึงลองมึงลอง search ใน Google ดิ ผมก็เลย search Google ดู ผมมานั่งคิดแล้วก็ยิ้มไง วันที่ได้รับมันยิ้มนะ แต่พอมันผ่านไปสามเดือนมันไม่ได้ยิ้มไงเพราะว่าสิ่งที่เรากำลังจะตามมาคือภาระละ
อ่า
เพราะการที่จะได้รับมันต้องพัฒนาขึ้นไปไงแล้วก็เราพยายามที่จะสร้างสร้างสรรค์พวกนี้อย่างล่าสุดที่ช่วงโควิดเนี่ยเราก็ก็เลยทำปลาหมึกย่าง
อ่า
เออ ว่างมันว่าง
เมนูนี้
ในสีไม่ได้เจอหน่อยเพราะว่ามันนานละเดี๋ยว
นานไปถ่ายคือมิชลินที่ได้เนี่ยถ้าคนรู้จากหลักการเขาไม่ได้ให้เพราะอาหารรสชาติดีอย่างเดียวนะ
มันใช่
มันต้องมีทุกอย่างครบด้วย service สะอาดหลายอย่างคือการันตีว่าเวลาเอาป้ายมิชลินมาตั้งแล้วเขาเองอาจจะไม่เสียชื่อ
เปิดเปิดร้านนี้เพื่อนเพื่อนที่ไม่เคยเจอกันสี่ห้าสิบปีสามสิบปีเงี้ยมาเจอกันที่ร้านข้าวต้มคุยกันเฮฮากันเออเราก็เห็นแล้วเราก็ยิ้มเราก็มีความสุขนะเพื่อนผมสมัยเรียนอนุบาลปหนึ่งมาเจอกันที่เออเจอหน้าเฮ้ยหน้าคุ้นว่ะเฮ้ยมึงกูกูมึงเคยรู้จักกันไหมวะ
อืม
ไล่ไปไล่มาอ้าวเรียนเป็นประถมกันนี่ว่ะ
เรียบร้อย
เรามาเจอกันเราก็ยังเจอกันเพื่อนเก่าๆเงี้ยมันก็มีความสุขอ่ะนะมันก็
อืม กลายเป็นสังคม
มันเป็นสังคมดีกว่ามันเป็นคอมมันเป็นสังคมหนึ่งที่คนว่าเราไปไหนบอกเอ้ยนี่ร้านเพื่อนกูเองเนี่ยร้านเพื่อนกูเองงั้นเขาก็เขาก็
อืม
ไม่รู้มันก็ปากต่อปากไปไง
ดีพี่ก็ถือว่าวันนี้ผมจบสวยผมได้คอนเทนต์ในแง่ของชีวิตมากกว่าอาหารด้วยซ้ำนี่แหละครับรสชาติของชีวิตลองมากินแล้วกันผมไม่พูดเยอะก็กินเอาเองแล้วก็รู้แล้วกันว่าเป็นยังไงเพราะว่าเรื่องพวกนี้ผมบอกเลยว่า ผมจะไปกินแล้วแล้วก็ที่กินกันอยู่ตอนนี้ทุกคนมันหิวมาก
ไม่แต่อย่าคิดว่าแบบเอ้ยคนเยอะแล้วแบบได้อาหารช้าจริงได้อาหารเร็วทุกโต๊ะเลยนะ
มันคนเร็ว ขอบคุณมากพี่
ครับสวัสดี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 ครับครับ
ได้ครับผมแล้วเดี๋ยวเอาประสบการณ์ไปแชร์ต่อกันขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
การเดินทางของร้านอาหาร มันคงไม่ใช่ทำแค่วันสองวัน แล้วจะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ มันคงต้องใช้ความใส่ใจ ความทุ่มเทที่สำคัญก็อย่างที่พี่อูฐเขาบอกผมมาว่า เขาไม่เคยคิดที่จะหยุดพัฒนา และด้วยมิตรภาพการดูแลที่เจ้าของร้านมีให้กับลูกค้าทุกคนที่มาเยือน ทำให้ร้านข้าวต้มปลาเฮียหวาน กลายมาเป็นร้านประจำในใจของใครหลายๆ คนอีกมากมายเลยล่ะฮะ ผมว่าร้านข้าวต้มแห่งนี้มันไม่ได้เป็นแค่ร้านอาหารแล้วครับ มันกลายเป็นความผูกพันระหว่างร้านค้าและลูกค้าที่ถ้าคิดถึงก็จะกลับมากินร้านนี้อีกครั้งให้ได้ ยังไงก็ขอฝากรายการร้านไมล์ลับ แต่ว่าไมล์รู้ไว้ด้วยนะครับ รับรอง อี พี หน้าถูกปากถูกใจทุกคนแน่นอนฮะ สวัสดีครับ
ผมขอสรุปตรงนี้เลยว่าอาหารทุกอย่างที่เรากินวันนี้คืออร่อยด้วยความสัตย์จริงนะฮะแล้วมีโอกาสแวะมาครับถนนจันทน์ลงทางด่วนมาแล้วเลี้ยวซ้ายเจอเลยครับผมร้านนี้เขาจะเปิดมันห้าโมงเย็นถึงห้าทุ่มเนาะ ที่สำคัญนะฮะขอขอบคุณนะฮะน้ำเก๊กฮวยมีฟอง ที่สนับสนุนให้เรามาถ่ายรายการดีๆแบบนี้นะครับผม แล้วเจอกัน อี พี ต่อไปมาดูว่าเราไปที่ไหนกันนะครับผมสวัสดีครับ